เฮ้ยโยสวัสดีพวกผม CraterM นะครับ ก็ ขึ้นเดือนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อย่าลืมมาลง rank กันเนาะ เพราะว่าถ้าเราได้ rank ที่สูงขึ้นเนาะ เราก็จะได้ของรางวัลที่มากขึ้นนะครับผม ประมาณนั้นเลย โดยวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ ตัวละครที่ผมเจอบ่อย ในเดือนที่ผ่านมาเนาะ หรือว่าช่วงที่ผ่านมานะครับผม ซึ่งไม่ได้เป็นการจัดอันดับแต่อย่างใดเนาะ แค่เป็นความคิดเห็นว่าตัวนี้ผมเจอบ่อยเนาะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกว่า ทำไมตัวละครนี้คนใช้เยอะ หรือว่า มัน OP ยังไงนะครับ โอเค ตัวแรกนะครับผม ด้วงเนาะ ทำไมด้วงถึงคนใช้เยอะ เพราะว่าหนึ่งเลยครับ พลังป้องกันมันค่อนข้างสูงเนาะ แล้วมันยังสามารถเพิ่มพลังป้องกันให้ตัวเองได้เนาะ ก็คือ ได้รับ buff def 2เนาะ แต่ถ้าใครมีหินทองก็จะเปลี่ยนเป็น def level 3เนาะ ซึ่งบวกพลังป้องกันถึง 75% เลย เยอะมากๆนะครับ อีกทั้งยังไม่พอ ตัวด้วงเองยังสามารถฮิลตัวเองได้เนาะ โดยจะฮิลตัวเอง 7% อย่างต่อเนื่องนะครับผม แต่ว่าตอนเป็นป้อมปราการนั้น จะโจมตีไม่ได้เนาะ แต่ข้อดีของเขาก็คือจะสามารถคล้ายๆสะท้อนการโจมตีครับผม มีโอกาสสร้าง ความเสียหายต่อเนื่องใส่อีกฝั่งหนึ่งเนาะ ซึ่งความเสียหายต่อเนื่องเนี่ยนี้ จะลด HP อีกฝั่ง 5% ต่อ รอบนะครับผม ซึ่งมันเยอะมากๆเลย ประมาณนั้น ตัวถัดมาตัวที่2ของเรานะครับผม ทาราดีสเนาะ ทาราดีสนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เจอบ่อยมาก เพราะมันเป็นตัวที่สามารถฮิลได้ค่อนข้างเยอะนะครับผม ก็คือตัวทาราดีสเองเนี่ยจะมอบเอฟเฟกต์ ฟื้นฟูต่อเนื่องให้ทั้งหมด 3 วิเนาะ แล้วถ้าใครมีหินม่วงก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 6 วินะครับผม แล้วฟื้นฟูแต่ละทีก็คือ 10% ถ้า 6 วิก็จะเป็น 20% เนาะ ทำให้แถวหน้าเราค่อนข้างถึกมากขึ้นเนาะ แต่ถ้าใครเอาไปยืนแถวหลังก็จะสามารถฮิลได้หมด 5 ตัวเนาะ ก็รวมตัวทาราดีสเองด้วยประมาณนั้นนะครับ เท่านั้นยังไม่พอยังเสก buff ทนทานได้เนาะ ซึ่งจะลดความเสียหายที่ทีมเราได้รับนะครับผม แล้ว ตอนเปลี่ยนร่างมาก็จะเพิ่มพลังป้องกันให้ตัวเองอีก แล้วยังรับการโจมตีทุกประเภทที่เป็นเป้าเดี่ยวเองนะครับผม เอาไว้กันการโจมตีแต่ละตัวได้ค่อนข้างดีเนาะ และยังเสกลด Attack ให้อีกฝั่งได้ด้วย ซึ่งเป็นตัวที่ครบเครื่องมากๆนะครับผม ถ้าใคร อยากใช้ก็ลองมาใช้ดูได้เนาะ ถ้ามีหินม่วงจะเก่งมากๆเลย ไม่จำเป็นต้องมีหินทองก็ได้เนาะ เพราะว่าหินทองมันหาโอกาสใช้ค่อนข้างยากนะครับผม ในการที่จะชุบชีวิตแถวหน้าขึ้นมานี่ ใช้ยากมากจริงๆเนาะ ถัดมาครับผม นี่เลยเรเน่ เรเน่ ถึงจะโดน nerf ลงมาบ้าง แต่ก็ยังเก่งอยู่ดีนะครับผม ที่ผมอยากแนะนำก็คือใครมีหินทองเนาะผมอยากให้ใช้ตอนมีหินทองซะมากกว่า เพราะว่าตัวเรเน่เองอะ่ะสามารถลดค่า mana ให้ทีมเราได้ แล้วก็เพิ่มค่า mana ให้อีกฝั่งได้ด้วยเนาะ เท่านั้นยังไม่พอยังมี passive ติดตัวนะครับ ซึ่งสามารถฟื้นฟู HP ให้ตัวเองได้ 5%ทุกๆ 10 วิเนาะ ก็คือถ้าอีกฝั่งไม่สามารถปิดเรเน่ได้ มันก็จะค่อยๆฟื้นกลับมาเรื่อยๆนะครับผม แล้วหินทองมันดียังไง หินทองก็คือเหมือนทำให้เรเน่มี 2 ชีวิตเนาะ เมื่อเลือดของเรเน่หมดนะครับ ก็จะกลายเป็นสถานะ overheat นะ หรือก็คือจะไม่ตายนะครับ แล้วก็จะมี HP ปลอมขึ้นมาเนาะ จากแต่ก่อน 100%เนาะ แต่ตอนนี้เหลือ 80%แต่ก็ยังคงน่าใช้งานอยู่นะครับผม แล้วก็ค่าร่ายของตัวเรเน่จะลดลง 1 หน่วยนะครับ จาก 4 หน่วยจะเหลือ 3 หน่วยเนาะ น่าใช้กันไหมล่ะ ประมาณนั้นเลย ตัวถัดมา ก็ยังคงเป็นตัวที่หลายๆคนปั้นอยู่เนาะ เฟยนะครับผม ทำไมเฟยถึงเก่งนักเก่งหนา เพราะว่าเฟยมันสามารถทำ damage แบบเมิน def ได้เนาะ แล้วก็ทำ damage ตามสัดส่วน HP นะครับผม ซึ่งมีหินม่วงก็โอเคแล้ว แรงมากแล้วนะครับผม ที่ผมอยากแนะนำ rune ให้เฟยเนาะก็คือ rune ดูดเลือดนะ ถ้าใครอยากจะปั้นประมาณนั้นเลย แต่เฟยจะเก่งได้ก็ต่อเมื่อ อยู่ที่ rank สูงๆเนาะ หรือก็คือมี rune ระดับหนึ่งบวกเยอะระดับหนึ่งนะครับผม เพราะว่าถ้าอีกฝั่งมี def น้อย เราไปเมิน def ไปก็เท่านั้นเนาะ ประมาณนั้น แล้วเฟยยังมี skill พิเศษก็คือ เมื่อเรา skill แรกของเฟยไปแล้วเนี่ย มีโอกาสที่จะได้รับ skill รองขึ้นมาเนาะ จะสามารถขัดเวลาอีกฝ่ายไล่ skill ได้ ประมาณนั้นเลย ถัดมาครับผม ใครก็ขาดไม่น่าได้เนาะ นี่เลยเอเลนอร์ตัวล้าง buff สุดโหดของเรา เพราะว่าตอนนี้ตัวล้าง buff จริงๆมีไม่ค่อยเยอะนะ ถึงจะมีตัวใหม่เข้ามาแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีแค่เอเลนอร์หนึ่งตัวเนาะ แล้วก็เป็นอูซ่า อูซ่าจะเรียกว่าล้าง buff ก็ไม่เชิงเนาะ เพราะว่ามันแค่เสกโล่เทียม แล้วก็ภูมิคุ้มกันเนาะ นี่ครับ มิเคเน่เนาะ ล้าง buff ได้ อีกตัวหนึ่งก็นี่เลยครับผม เชออนเนาะ หรือว่าพัดลมนะ แต่เชออนจะล้าง buff แค่แถวเดียวนะครับ แล้วก็ล้างแค่หนึ่งอย่างเนาะ หรือว่าจะเป็นแฟรี่ แฟรี่ก็จะล้าง buff แค่ตัวเดียวเนาะ ซึ่งมันมีไม่เยอะครับ ก็เลยทำให้ เอเลนอร์เป็นตัวที่หลายๆคนยังใช้งานอยู่นะครับผม ประมาณนั้นเลย ถ้าใครไม่มีหินทองใช้หินม่วงก็พอครับ โอเคอยู่ เพราะลดค่าร่ายจาก 4 หน่วยเหลือ 3 หน่วยเนาะ และเอเลนอร์ทำอะไรได้ครับผมก็คืออย่างที่ผมบอกไปก็เนาะ สามารถฟื้นฟู HP ให้พวกได้แล้วก็ ยังลด ปลดเอฟเฟกต์ลดพลังทุกอย่างนะครับผม ประมาณนั้น แต่ถ้าใครมีหินทองก็จะมีโอกาส จะได้รับ buff ภูมิคุ้มกันเมื่อการ์ดเอเลนอร์ขึ้นมือเนาะ ประมาณนั้น แล้วถ้าเอเลนอร์เป็นเป้าหมายแรกในการโจมตีก็จะกลายร่างเป็นม้าเนาะ แล้วพอกลายร่างเป็นม้า พลังป้องกันของตัวเอเลนอร์เองจะเพิ่มขึ้นเนาะ skill ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ จากล้างสถานะหมู่ก็จะกลายเป็น heal ตัวเองเนาะ แล้วก็เสกสะท้อน damage ได้เนาะ แล้วก็เพิ่ม def อีก เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างครบเครื่องนะครับผม แต่ข้อเสียของเอเลนอร์ก็คือถ้าเจอเฟยยังไงก็แพ้ครับ เพราะว่าเฟยมันเมิน def เนาะ ต่อให้มี def สูงขนาดไหนก็ตาม โดนเฟยเมิน def ไปก็จบเหมือนกันครับ ประมาณนั้นเนาะ อีกตัวหนึ่งเพิ่งโดน nerf มาสดๆร้อนๆครับ แต่ก็ยังมีคนใช้เยอะอยู่เนาะ คามิล่าครับ ทำไมคามิล่าควรถึงเอามาใช้กัน skill มันก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ นี่เลยครับ passive มันเนาะ เพิ่มการลด damage เมื่อพรรคพวกในแถวเดียวกันถูกโจมตี critical 10% นะครับ และจะฟื้นฟู HP ให้ 10% เมื่อถูกโจมตีแบบ critical เนาะ นี่แหละครับที่ทำให้คนเขามาใส่กันนะครับ เพราะว่าสมัยนี้แต่ละ ทีมแต่ละตัวละครเนาะค่า crit rate ค่อนข้างสูงนะทำให้เอาคามิล่ามายืนเฉยๆ เพื่อ heal ฟรี 10% ก็ OP แล้วครับ แต่ถ้าใครอยากจะเอาคามิล่าไป combo ก็ได้เนาะ แต่คามิล่าจะแรงได้ก็ต่อเมื่อ มี buff ไร้เทียมทานหรือว่าอมตะนะ ก็จะไป combo กับ นี่เนาะพีทไฟหรือว่าโคอี้เนาะ เสกไร้เทียมทานเสร็จปุ๊บก็ใช้คามิล่าไล่ก็จะได้ damage ที่รุนแรงมากเลยนะครับผม ประมาณนั้นเลย อีก 2 ตัวสุดท้ายนะผมก็จะเป็น นิกกี้ กับเบสนะ เบสอยู่ไหนนะ นี่เลย ทำไมผมถึงบอกว่านิกกี้กับเบสเจอบ่อย แล้วผมให้ อยู่ในระดับเดียวกันด้วยเนาะ อยู่ที่ว่าใครมีหินทองของตัวไหนครับ ถ้าคุณมีหินทองของเบสก็แนะนำเล่นเบสเนาะ ถ้ามีหินทองของนิกกี้ก็แนะนำเล่นนิกกี้เนาะ หินทองของนิกกี้ทำอะไรได้นะ สามารถเสกให้ฟื้นฟูใส่ แถวหลังได้เนาะ และยังเพิ่ม Attack 1 ได้นะครับ ตัวหมีระเบิดของนิกกี้ จะแรงขึ้น ก็ต่อเมื่อค่า damage ของตัวนิกกี้เองมากนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เลยทำให้เมื่อนิกกี้ได้รับ buff ดาบจะทำให้ damage มันแรงขึ้นเนาะ แล้วยังสามารถเสกห้ามฟื้นฟูได้ ข้อเสียของนิกกี้ก็คือ ปิดอีกฝ่ายได้ค่อนข้างช้าครับทำให้ได้รับ มี buff ต้านทานการฟื้นฟู จะทำให้อีกฝ่ายตายง่ายขึ้นเนาะประมาณนั้นเลย แต่ตัวนิกกี้จะเล่นค่อนข้างยากนะครับ เมื่อเทียบกับเบสเนาะ เบสนี่ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยฟาดอย่างเดียว เพราะว่าตัวเบสเองเป็นตัวทำ damage ใส่แถวหน้าเนาะแล้วถ้ามีหินทอง ก็จะยิ่งทำ damage ได้แรงมากขึ้นเนาะ และยังมีโอกาสสร้าง damage ต่อเนื่องได้อีกเนาะ ประมาณนั้น แล้วก็ยังลด def ได้ทำลาย HP ตาม ทำลาย HP สูงสุดของศัตรูตาม เท่ากับ 50% ของ damage ที่ทำได้นะครับ ก็จะยิ่งแรงขึ้นไปใหญ่เนาะ ประมาณนั้นเลย ทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้ครับ ตัวที่ผมเจอค่อนข้างบ่อยเนาะในช่วง เดือนที่ผ่านมาเนาะ โอเคครับ ก่อนจากกันเหมือนเดิมเนาะ นี่เลย โอเคครับ เขามีคอปเปอร์หินทองเนาะโคอี้หินทอง คามิอาร์ทิมีหินทอง เชซอนหินทอง หรือว่าพัดลมเนาะ จะเป็นยังไงมาดูกันเนาะ ซึ่งทีมผมยังเป็นทีมเดิมเนาะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับผม โอเคครับ เริ่มแล้วจังหวะนี้ยังไง เขากลางแชนนอน buff ดาบกะโล่มาครับ แล้วยังไงต่อ บนมือผมขึ้นไม่ค่อยดีนะ ผมเลยอยากรอสวนมากกว่านะ โอเค แล้วจังหวะนี้ผมรอไม่ไหวครับ กลางเลเน่ไปแล้วคอปเปอร์ทุบมา 7,500ครับ คามิล่าเกือบตายเนาะ แต่ว่าได้ฮิวขึ้นมาพันกว่าๆจาก passive ของคามิล่าเนาะ แล้วผมกลางทาริสไปเขาสาดเฟยมาแต่ด้วงผมยังไม่ตายเพราะว่ามีหินทองของฮาวาดำทำให้ด้วงไม่ตายครับ แล้วจังหวะนี้เลดดอกกระโดดฟันติดตามมังกรให้เฟยไป ยังไงต่อ ยังไงต่อเขายังไม่ทำอะไรผมโฮกไปจังหวะนี้เขาเอาด้วงปลามา ยังไง เอ้ยไม่ด้วง โจ๊กปลามา ค่อนข้างเจ็บครับ แล้วผมกลางด้วงไปเขาใช้โชซอน ล้าง buff ใส่แถวหลังครับผม แล้วก็ฮิวให้เฟยด้วยเนาะ ซึ่งหินทองของโชซอนจะลดค่า mana 3หน่วยเนาะ แล้วเขาเอาเฟยเตะด้วงผมมาแต่ผมเอานิกกี้สัตว์ หนีไปครับ แล้วเขาเอาอาริเชียสาดน้ำแข็งมา ผมเอาเอนอล้าง buff ไปทันทีครับผม ไม่งั้นทีมผมแย่แน่จังหวะนี้ ยังไงต่อ เขาล้าง buff อีกแล้วครับ ปึ๊บ นั่นไงล้างได้อย่างเดียวเนาะ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เนาะ แต่ว่ามันจะฮิวตัวที่เลือดน้อยที่สุดเนาะ แล้วจังหวะนี้ผมสาดเลเน่ไปแล้วเขาแชนนอนมาครับ ยังไง ตามมังกรติดใส่แชนนอนไปแล้วคอปเปอร์ทุบมาคามิล่าเกือบตายครับ มิดหลอดจริงๆแล้วจังหวะนี้ทาราดิสต้องฮิวแล้วทาราดิสต้องฮิวแล้วทาราดิสโฮกไปแต่ว่าเขาเฟยสาดมายังไงยังไงฮาวาดำล่วงไปแล้วครับแต่ว่าคามิล่ายังอยู่ครับผม แต่ว่าก็อาการหนักแล้วจังหวะนี้แล้วผมสาดนิกกี้ไปเขา damage convert มาเหมือนเขาจะต้องการใช้แชนนอนหรือเปล่าเพราะว่าแชนนอนมีดาบครับ เอ้ยมีตามมังกรอยู่เนาะแล้วคามิล่าเอ้ยไม่ใช่อาเทมีกระโดดฟันด้วงมาแต่ด้วงยังไม่ตายครับด้วงยังถึกอยู่แล้วผมเอาเอนอล้าง buff ไปจังหวะนี้ มานาเฟนซีฟมาเขาสาดโซ่ใส่ผมและด้วงผมติดโซ่แล้วยังไงมีระเบิดไปแถวหลังอาการหนักแต่ว่าแถวหลังติดห้ามฮิวอยู่ทำให้เขาฮิวไม่ขึ้นครับแล้วจังหวะนี้กดเลเน่ไปยังไงด้วงยังถึกอยู่ด้วงยังถึกอยู่ สาดตามมังกรไปโอเคโชซอนเขาตายแล้วเขาอลิเชียสาดมาด้วงผมล่วงไปแล้วแล้วโซ่เริ่มไหลโซ่เริ่มไหลยังไงต่อ ผมเอาทาราดิสกลางฮิวมาแล้วเขาฝืนใช้แชนนอนมังกรลงหัวไปจังหวะนี้ยังไงต่อโฮกไปตายไหมโอเคครับอลิเชียตายยังไงต่อจังหวะนี้เฟยสาดมาเฟยสาดมาเฟยมีดูดเลือดเลือดค่อยๆเพิ่มแล้วผมเอานิกกี้สาดไปครับแถวหลังเขาจะตาย ถ้าผมเอาไอเทมีนเขาตาย ชีวิตจะง่ายขึ้นแล้วอาร์เทมีนเขากระโดดมาปั๊บตายไหม คามิล่าตาย damage 13,000ทำให้เขาชุบชีวิตขึ้นมา2ตัวแล้ว อาร์เทมีนเขาตายไปแล้วครับไม่เป็นไรเนาะ โอเคติดตามมังกรให้คอปเปอร์ไปแล้วก็แปลงร่างทาราดิสมาจังหวะนี้และฮิวล้าง buff ไปครับ แล้วเฟยสาดมาแต่ว่าเฟยมี buff ห้ามฮิวอยู่นะทำให้เลือดเฟยไม่เพิ่มครับและเฟยกำลังจะตายจังหวะนี้ผมขอ โฮกไปโอเคเฟยตายเนาะ โอเคคอปเปอร์กำลังจะตายคอปเปอร์กำลังจะตายจังหวะนี้ยังไงต่อเขาอลิเชียกดมาผมกดเลเน่สวนไปยังไงยังไง ติดตามมังกรให้อลิเชียแล้วเขาฟื้นคืนชีพให้คอปเปอร์ขึ้นมาครับโอ้โหเลือด 9,000 ครับจะเอาลงไหมเนี่ยยังไงต่อเขาเอาแชนนอน buff โล่ไปแล้วผมเอานิกกี้สาดใส่แถวหลังไปครับ ยังไงต่อ ยัง จังหวะนี้ไม่ติดแข็งเนาะเพราะว่ามีเอเลนอร์หินทองขึ้นมือพอดีเนาะและเมื่อกี้เขาฮิวมาครับ ยังไง ยังไงเลเน่ผมใกล้ตายเลเน่ผมใกล้ตายกดทาราดิสไปฮิวทันไหมฮิวขึ้นไหมขึ้นอยู่ครับขึ้นอยู่ครับทำให้เลเน่ไม่ตายแล้วคอปเปอร์ทุบมาแล้วเลเน่ไปแล้วครับจังหวะนี้กดเอเลนอร์ฮิวไปเอเลนอร์กลายเป็นม้าแล้วครับเพราะเป็น damage เป้าแรกเนาะแล้วเขาเอาแชนนอน buff โลมาแล้วเขาเอาคอปเปอร์ทุบอีกรอบผม damage convert ทันไหมครับทันครับโอ้โหรอดอย่างฉิวเฉียดและคอปเปอร์เขาหมดชีวิตไปเนาะเพราะว่าเขาชุบชีวิตมาเนาะมันอยู่ได้20วิมั้งถ้าจำไม่ผิดครับและเขากดยอมแพ้ทันทีครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคครับก็ประมาณนี้เนาะ ในส่วนของ การ์ดชุบชีวิตนี่ มันเนี่ยอยู่ได้20วิเนาะ แล้วเดี๋ยวไปขยายความ โชซอนหินทองกันหน่อยเนาะ เผื่อใครอาจจะไม่เข้าใจเนาะ นี่ครับผม มันจะเป็นการ คือต้องบอกก่อนว่า skill ของโชซอนอ่ะจะปรับสมดุล HP เนาะถ้าตัวเองมี HP น้อย จะ heal เลือดตัวเองให้เท่ากับตัวที่มี HP มากที่สุด แต่ถ้าตัวเองมี HP มากที่สุด จะ heal ตัวเพื่อนร่วมทีมที่มี HP น้อย งงไหม <laughs> ก็จะประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ยังปลดเอฟเฟกต์ลดพลังในแถวเดียวกันได้เนาะ และยัง buff ดาบได้1เนาะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้าง OP นะ เท่านั้นยังไม่พอครับ ถ้าคุณมีหินทอง จะเสกลดค่า mana 3หน่วยให้ตัวที่ได้รับ heal เนาะ ต้องบอกว่าให้ตัวที่ได้รับการปรับสมดุล HP ประมาณนั้น และยังจะคืนการ์ดใบนั้นขึ้นมืออีก ทำให้คุณสามารถใช้การ์ดได้ค่อนข้างบ่อยเนาะ ตัวนี้ก็คนใช้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แต่ต้องมีหินทองเนาะ มันถึงจะค่อนข้าง OP นะ ประมาณนั้น ถามว่ารู้สึกเสียดายไหมที่ไม่ได้เปิด ก็ค่อนข้างรู้สึกเสียดายอยู่ครับ แต่ก็มันผ่านมาแล้วเนาะ โอเคครับ ทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วย หรือมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้ได้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบาย